เอาแล้วกอบเอ้ยมึงน่าจะมาถ่ายตรงนี้สัตว์พวกแม่งไม่เข้ามาข้างในเลยแม่ง
แม่งเล่นเล่นวงนอกหมดเลย
แม่งเล่นกันเองก่อนเลย ชุดคุ้มกันครับใครอยากบู๊ออกไปฆ่าแม่งเลยครับ
เฮ้ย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  ไอโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต
เฮ้ยอย่ายิงอย่าอย่าฟันชุดฟางนะอย่าอย่าฟันชุดฟางนะ
โอ๊ตประตูเล็กโอ๊ต
สกายสวนหน้า
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ชุดฟางครับรักษาตำแหน่งด้วย
เข้าไปแล้ว
เอาเออ
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้นจะ
โอ๊ตโอ๊ตเราอยู่
เอาครับพวกเราต้องกันกันเองก่อนครับ
เป็นยังไงก็เป็นกันจะไปมา
กูว่าข้างนอก
ตีรันฟันแทงคือคนจริงเราวัวกัดจริงคงแกง
ว่าก็ข้างนอก แม่งมีในบ้านของ
ใครมาแรงแรงเราไปแรง
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
จะไปมา
พวกมึงมากันตายไม่รู้
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าฟัน
หนังสือหนังหาตำราเรียนมันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ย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 ไม่ต้องไปกันเองนะของแตกหนึ่งครับ
ไม่มีเวลาชำเลืองดูจะไปละ พ่อแม่พี่น้องจะเป็นไงไม่ต้องใส่ใจทั้งนั้น
จับครับ เฮ้ย หาขาไว้ดีๆป้องกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาไปประกันจะไปละ
เดี๋ยวก่อนเข้ามาทำไมไม่บวกเข้าวะ
ตกลงไหม ตัดเลยไหมตกลงไหมสู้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 ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมาสู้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 ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาใจ
เฮ้ยครับ ครับ
เฮ้ย
เย่เย่
เฮ้ยขอเห็นหน้าตาหน่อยแล้ว ครับตอนนี้ พม่าหายหัว
ตกลงไหม ตัดเลยไหม ตกลงไหม สู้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 ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมาสู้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 ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาสู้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 ตายแบบควายเป็นลูกผู้ชายมามาเสียแรงเกิดกันมาสู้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 ลากกันให้ไปตายไม่รู้อะไรนักหนาหัวมีแต่แตงกวาก็เอาแต่เย่เย่
เฮ้ย ตั้งก่อนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย พม่าพม่าครับ
เฮ้ยเอาไอ้ป๊อปปี้ครับ
เฮ้ยดูชื่อ
คนชื่อเอาไว้บนกำแพงแดงอย่างคนเขาแรงพ่อแม่พวก
เอาละละ พวกคุณ ก๊อฟพวกที่เหลือ
ระเบิดชุดพราง
ไอไอไอพวกที่เหลือน่ะคือยังตี้กันหมดเลยใช่ไหมน่ะแล้วทำไมพวกมึง ก๊อฟแล้วดูพวกมันดิพวกมันไปโผล่นู่นเกือบสปริงทำไมวะน่ะ นั่นนั่นคือมึงยกทัพกลับบ้านมึงใช่ไหมเนี่ยมึงจะยกทัพกลับเมืองใช่ไหมมึงจะไม่มาบวกใช่ไหม
ไอ้เชี่ยไปโคตรไกล
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็น
เฮ้ยมีคนอยู่ safe zone ระวังนะ
เออมีคนมีคน
เฮ้ยเฮ้ยมันมีปืนมันมีปืนก๊อฟก๊อฟระวังมันมีปืนมันถือมาแล้ว
พี่ก๊อฟระวังผมผมไม่ไหนพี่
กูคือปืนกูไม่มีปืนกูหมดลูกแล้ว
ปืนปืนลูกหมด
ไอไอทัพพม่าเอ้ยมึงจะบุกไทยมึงก็บุกเลย คือถ้าพวกมึงบอกว่านั่นคือตี้พวกมึงหมดมึงจะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
กูจะมาทัพมึงบวกแล้วเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ด้านหน้าเว้ยมันอยู่ด้านหน้าเว้ย
คน คน คนที่ตายแล้วนะครับกรุณาเคลียร์คุ้มกันทีมที่เขายังบวกกันไม่เสร็จหน่อยเร็ว
คนที่ตายแล้วอ่ะครับเอา
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยม
พอจะรู้ว่าที่ที่แตกแล้วอ่ะ
ระวังระวังมันอ้อม
ยุทธภ
และและ
ูมิ
มันออกมา
แล้ว
สงคราม
ถามพวกมัน
มีนายกันหนวดเขี้ยวระบือนามรวมพวกขึ้น
ว่า ฟันกันไหมน่ะ ว่าจะ
นั่นนั่นนั่นพี่พี่
ทวงถามหาความ
มันไล่
ระวัง
เป็นไทย
ไล่
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
โอเคครับเอาใหม่
หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้หญิ
มึงยกทัพหลวงไปบวก เออ เนี่ย
ง
ได้
มึงรีบเสร็จ
บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์
หมดแล้วมึงไปกันดิ แต่
ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืน
เฮ้ยนั่นพวกมึงยังอยู่ใน ใช่ไหมเนี่ย จัดพวกมันกลับกลับครับครับครับ
เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงไม่อาจหยัด
เอฟ แตกแล้ว เอเอฟแตกแล้ว แตกแล้วเหลือผมเอาผม ผมหาผมก่อน ครับพี่
ไอ้
ยืนรักษาค่ายบางระจั
ตัว ที่อะ
ตาย
น
ในตัว
ที่ตาย
บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวัน
กดเอฟ สาม
ที่ตาย
เพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เออ ไป
เพ็ญเดือนสิบสอง มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
ตอนตอนนี้คือเขาเหลือสี่
บุกมาเร็ว ฆ่ามัน
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า
ไล่เก็บตัวไล่เก็บตัว
เพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
ไป ไม่ถ้าสมมติ
ฮ่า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  เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็จศึกในหัวใจส่วน
อ่าสัตว์ไม่เหรอ
กลับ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 พวกเรากลับ
ลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้
เรากลับเรากลับ
อีกแปดเดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานี
แล้วก็เนี่ย แม่งแม่งมีเพื่อนด้วยไง โอ้ย
ในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันที่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
เฮ้ย มากูจะยกทัพหลวงไรสัตว์ กูจะยกทัพหลวงแล้วนะไอ้เหี้ยไม่มา
ระวังระวังเปอร์เซ็นต์ โอ๊ตเอาตัวเซนอ่ะ ใครอยู่ตัวเดียวเอาเอาแม่งก่อนเลย
มึงจะวิ่งหนีทำไมเนี่ย มึงจะหนีทำไมเนี่ย
ใครอยู่ตัวเดียวเล่นแม่งก่อนเลยมาใช่
ฆ่ามันไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ไผ่ไผ่ไม่เกี่ยวใช่ไหมเนี่ย จะได้ไม่ยุ่ง
ลืมเอาโล่มาตั้งกลับอาณาเขต
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ปลายอะไรของมึง เดินไปปล่อยมันละ เดินไปปล่อยมันละ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
เอาไม่เข้าตัว ใส่ไปเลย ใครที่แตกแล้วอย่าอย่าอย่ายุ่ง
แล้วจะหนีทำไมเนี่ย
ใครที่แตกแล้วอ่ะ อย่าทำโต
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือกี่คนที่ยังไม่ตายไอ้สัตว์
โอ้ไม่ เออตอนนี้งงมากเลย
แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรี รองโลกีเป็นหลักนักรบ
อิมมอร์ทอนใช่ไหม
อิมอิมอิมมอร์ทัลไม่ใช่พี่อิมมอร์ทัลไม่ใช่
กลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนัก
ก๊อฟมึงมันเหลือตัว
ไอ้สามตัวแล้ว
สู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จะหลับไหลแหก
หาตัว ตัว
ไอ้เด้อ
วงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจันทร์
เออส่งอยู่ ส่งเฉยๆพี่ แตกหนึ่งครับ แตกสอง
ตัดกูฆ่ามัน เฮ้ยได้แล้วไอ้สัส นี่ไอ้แรปอะไรอะ วี อาร์ เค เนี่ยซีโร่เนี่ยคนชนะเนี่ยซีโร่เนี่ยไอ้ก๊อฟเก็บของพี่ ได้ละ กูเวลหกกูก็จะไม่เอา
เนี่ยถ้าถ้า ซื้อแม็กซื้อแม็ก
นี่ คนคนที่ชนะคือ
ซื้อแม็กซี
แรด
เออ
ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้
คนที่ชนะคืออะไรเนี่ย แรดทำมันอะไรเนี่ย ซีโร่เนี่ย เฮ้ยเลิกฟันได้แล้วหมดแล้วกันหมดแล้ว
ราชาอะไรเนี่ย
แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อน
เอาดูชื่อคนนั้นแหละที่ได้
ราชาอะไร
โจมตีเจ้าฟาง พ่ายแพ้เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่เจ้า
มามาเอา
ชายโลกยุทธ
ฟางชะล่าใจในไม่นานก็แตก จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี
ของก็เดี๋ยวส่งไปเก็บแล้วกัน
มากรุงธนบุรี
มาลาวี